สวัสดีค่ะ ตอบคำถามจากทางบ้านนะคะ ถามว่าเป็นลูกครึ่งจีนนะคะ ลูกเป็นลูกครึ่งจีน แต่จะไปเที่ยวจีนนะคะ ต้องทำ Travel Document ใช่ไหม ตอบค่ะ ใช่ค่ะนะคะ ถ้าไปเที่ยวไม่เกิน 30 วันนะคะ คุณสามารถเข้าด้วยฟรีวีซ่าได้เลยนะคะ ไม่ต้องทำ Travel Document เล่มน้ำเงินก็ได้ แต่กรณีที่คุณไปอยู่จีนนะคะ ไปเที่ยวหาปู่หาย่าหาตาหายาย อะไรก็แล้วแต่แล้วไปอยู่เกิน 30 วัน เด็กคนนี้ไม่สามารถเข้าด้วยฟรีวีซ่าด้วยพาสปอร์ตไทยอย่างเดียวได้นะคะ คุณจะต้องให้เขาเข้าด้วยเล่มน้ำเงินเท่านั้นนะคะ เล่มน้ำเงินเขาเรียกว่า Travel Document นะคะ จะต้องทำเล่มนี้ถึงจะเข้าจีนได้นะคะ เล่มนี้เปรียบเสมือนเป็นวีซ่าของเด็กนะคะ 1 เล่มนะคะทำมาแล้วมีอายุการใช้งาน 2 ปีนะคะ ในกรณีอยู่เกิน 30 วัน สถานทูตจีนบังคับต้องทำเล่มนี้ไม่สามารถใช้ฟรีวีซ่าได้นะ อย่าลืมนะคะ แต่ถ้าไปไม่ถึงไปแค่แป๊บแป๊บอาทิตย์ 2 อาทิตย์นะคะ ไม่เกิน 30 วัน เข้าไปด้วยฟรีวีซ่าได้เลยค่ะ ไม่ได้มีปัญหาอะไรนะคะ ท่านไหนไม่เข้าใจนะคะ เรื่องนี้นะคะ ทักมาถามได้นะคะ Travel Document ถือเฉพาะเด็กที่เป็นลูกครึ่งไทยจีนเท่านั้นนะคะ หมายความว่าเด็กคนนั้นถือพาสปอร์ตไทยสัญชาติไทยนะคะ แต่เขาถือนะคะ Travel Document นี่คือแทนวีซ่าของเขา เขาไม่ได้ถือ สัญชาติจีนนะน้องมีสิทธิ์จะไปเลือกสัญชาติอีกครั้งหนึ่งตอนอายุ 18 นะคะแต่ณปัจจุบันน้องคือสัญชาติไทยเท่านั้นค่ะ ประเทศจีนนะคะไม่อนุญาตให้ประชากรของเขานะคะ ถือ2สัญชาตินะคะ ทุกท่านอย่าสับสนนะคะ ถือได้แค่สัญชาติเดียวเท่านั้น ถ้าน้องเกิดมานะคะ แจ้งเกิดที่ประเทศจีนนะคะ น้องเป็นคนจีน 100% แต่ถ้าน้องเกิดที่ไทยนะคะ น้องมีใบเกิดที่ไทย เด็กคนนี้คือสัญชาติไทยค่ะ แต่เข้าจีนโดยที่ไม่ต้องทำวีซ่าค่ะ แล้วก็ถือเล่มน้ำเงินแทนวีซ่าแค่นั้นเองค่ะ อย่างงนะคะ ถ้าไม่เข้าใจส่วนไหนนะคะ ตรงไหนนะคะ ทักทาม Nihao China ได้เลยค่ะ เราชำนาญเรื่องนี้โดยเฉพาะเลยค่ะ ติดตามข่าวสารดีๆ เรื่องราวดีๆ กับเรา Nihao China นะคะ กดติดตามไว้นะคะ คิดถึงเมืองจีน คิดถึงเรา Nihao China ค่ะ